สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการดูไพ่ทาโร่แล้วก็การอ่านดวงดาวโดย Jasmine J นะคะ ก็ตอนนี้มาถึงในส่วนของคลิปความรัก แบ่งเป็นรายวันเนาะเป็นวันพุธนะคะในคลิปนี้ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 31 มกราคมนะคะ ก็โอเค ลองแบ่งแบบวันดูบ้างนะคะว่าหยิบไพ่มันจะตรงหรือเปล่านะคะ ได้มีกิมมิคมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาบ้าง ก็ฝากไว้นิดนึงเนาะ คนมาดูส่วนตัวจะชอบถามว่าคนนี้ใช่ soulmate ใช่เนื้อคู่หรือเปล่านะคะ แจงพยายามจะบอกแล้วก็ขอบอกอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าคำว่าเนื้อคู่เนี่ยคือคนที่ทำให้ อยู่แล้วสบายใจอยู่ด้วยกันเขามาทำให้เรามีความสุขนะคะแล้วเราก็ทำให้เขามีความสุขนะต่างคนอยู่ด้วยกันแล้วมันเหมือนกับลอยตัวขึ้นอะ up up อะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเฮ้ยเศร้าใจเสียใจดึงดูดกันไปทำให้เราแบบเศร้าเสียใจนะคะตลอดอย่างเงี้ยไม่ใช่ แล้วคำว่าเนื้อคู่เนี่ยนิยามของเนื้อคู่นะจะเจอกัน5ปี1ปี5วันสมมุติ เดือนหนึ่ง ก็แล้วแต่แต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันมี อะไรดีๆอ่ะมันเป็นเรื่องราวดีๆมันเขาทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราชีวิตเราสูงขึ้นอีกหนึ่งระดับอ่ะ เขาเข้ามาในชีวิตเพื่อทำให้รู้สึกว่าเราควรที่จะไปในทิศทางนี้ เขาเข้ามาในชีวิตเพื่อที่จะมาบอกเราว่าเอ้ยเรามีความสุขได้ให้เราภูมิใจในตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาแล้วเตือนสติเราอ่ะ แบบนี้เป็นเนื้อคู่แต่ถ้าคนที่อยู่กันไปจนตายนะเกลียดกันทะเลาะกันนะคะเหมือนกับ อยู่แล้วไม่มีความสุขอะแบบเนี้ยไม่ได้เป็นเรียกว่าเนื้อคู่นะคะเพราะฉะนั้น แล้วตามตำราที่แจงอ่านมานะคะเขาจะพูดว่าถ้าเราเชื่อเรื่องการกลับมาเกิดนะ แล้วแสดงว่าเราอะไม่รู้กลับมาเกิดกี่ภพกี่ชาติแล้วเพราะแสดงว่าเราอะมีโอกาสที่จะมีเนื้อคู่ได้มากกว่า1คน บางครั้งอะเนื้อคู่เราอะคนที่เราเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อนเมื่อชาติที่แล้วถ้ากลับมาชาตินี้บางทีเขาอาจจะมาในรูปแบบเป็นพี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาติหรือใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาดูแลเรารักเราด้วยแบบจริงใจอะ อย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ นั่นแหละก็เลยจะบอกว่า บางทีเราอย่าแบบไปโฟกัสว่าคำว่าเนื้อคู่ให้มันมากเกินอะแบบเอาแบบว่าอยู่กับคนนี้แล้วเขาทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไหมถ้าไม่ดีไม่โอเค move on ค่ะไปต่อ มันบางทีไปติดกับคำนี้มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเรามันบางคนที่ผ่านมาสมมติว่า5ปีที่ผ่านมาอยู่กับเราดีมากๆเขาก็ทำให้มันดีเราก็ทำให้มันดีแต่พอตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันมีเหตุการณ์พลิกผันความรักไม่เท่ากันเขาหมดรักเราหมดรักความรักเอ็กปายอย่างเงี้ย ก็ต้องปล่อยมันเป็นอะไรที่ ถึงเหมือนกับเรากำหนดมาแค่นี้เวลาที่เป็นคู่กันมาของ ช่วงที่เกิดมาครั้งนี้มันมีเท่านี้ก็เท่านี้ก็ต้องยอมรับแล้วก็ปล่อยไปนะคะ โอเคมาถึงในส่วนของชาวคนที่เกิดวันพุธนะคะมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง7เหรียญ ต้องขอบคุณแบบคนที่ตามมาคอมเมนต์เนาะเดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดหน้าเป็นช่วงคลิปรายเดือนแล้วกันนะคะเพราะว่าทำคลิปทุกวันแบบเนี้ย แต่งหน้าไม่ไหว ไม่ค่อยบางทีหน้าไม่พร้อมในการจะโชว์จริงๆนะก็ขออนุญาตเป็น รายเดือนแล้วกันนะคะ ประมาณนี้ ก็มองว่าคนที่เกิดวันพุธในช่วงเวลานี้เหมือนตัวคุณกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ The Sun ก็มาคิดหยุดคิดอยู่ว่าเอายังไงดีที่ผ่านมามันเหมือนกับมีภาวะการโดนหลอกเกิดขึ้นนะคะมีคนทำอะไรลับหลังเราหรือเขาก็แล้วแต่เนี่ยมาแอบทำอะไรลับหลังอยู่อะ ถ้าเราไม่ได้มีกิ๊กคู่เราก็อาจจะมีกิ๊กได้นะคะที่ผ่านมานะแล้วก็ตอนนี้ก็ชั่งใจโอกาสสูงที่จะเป็นเราได้เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าตามหน้าไพ่ไพ่จบก็มีทางเลือกเข้ามาในชีวิตเข้าใจว่ามีคนเข้ามาในชีวิตค่อนข้างจะเยอะหยุดดูอยู่จะเห็นว่ามีคนธาตุดินนะคะเห็นหรือเปล่าขยับมานิดนึง โอเค เราก็จะแมนนวลแบบนี้นะ เนี่ยธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกรนะคะเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะเข้ามาให้ความสนใจอยู่แล้วก็ถ้าเป็น The Emperor ก็ต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นคนราศีเมษหรือเป็นคนที่ดูอายุเยอะกว่าเราเยอะๆเป็นคนในเครื่องแบบทหารตำรวจก็ได้นะคะเป็นคนที่คุณดูแล้วค่อนข้างที่จะมี power เยอะนะคะเห็นจากสีแดงเนาะเขาเป็นคนที่ดูมีอำนาจอาจจะเป็นคนในรูปแบบ กฎหมายปกครองทหารตำรวจนะคะราชการก็ได้นะคะแต่ว่าต้องเป็นแบบระดับหัวหน้านะคะเนี่ยเข้ามาทำให้คุณ ลังเลใจอยู่นะคะแต่ถ้าตามไพ่อะเหมือนกับคุณให้ความสนใจกับคนที่เป็นธาตุดินมากกว่ากันย์พฤษภมังกรนะคะตรงนี้ก็เป็นภาวะลังเลอยู่เอายังไงดีนะคะ2เหรียญเกิดขึ้น บอกว่ามีคนเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะก็เขาเข้ามามอบความรักให้บางคนมีโอกาสได้จริงจังแต่งงานแบบนี้อาจจะมีนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองจังว่าน่าจะเป็นตัวคุณเองนี่แหละที่ลังเลอยู่ไพ่ลังเลต้องเลือกเกิดขึ้น2เหรียญแล้วก็ไพ่7ถ้วยเกิดขึ้นเป็นภาวะแบบต้องคิดเอายังไงดีคนที่คุณตัดสินใจหรือว่าสถานการณ์ก็แล้วแต่ที่จะต้องเลือกเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนยังไม่ confirm นะคะ ยังไม่ confirm <laughs> ยังไม่ confirm นะ ได้ไพ่ The Sun นะคะเป็นไพ่ Major Arcana ที่ดีที่สุดใน78ใบนะคะมันเป็นความรู้สึกที่ มีโอกาสการเริ่มต้นใหม่หรือคนที่เข้ามาใหม่ๆต่อจากนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆเป็นคนที่รู้สึกว่าเห็นแล้วใช่แต่ด้วยความที่ตามหน้าไพ่จังว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีใครสักคนอยู่ในใจนะชาววันพุธนะแต่ตัวเหมือนกับว่าคบอยู่มีแฟนอยู่แล้วแต่บางคนเนี่ย มีคนที่เข้ามาใหม่อ่ะแล้วเขาดีมากๆทำให้คุณรู้สึกแบบสับสนเอายังไงดีนะคะเราจะแบบ คุยดีไหมอะไรไหมแบบนี้นะคะบางคนมาจากการทำงานนะคะเดินทาง หรือว่าการทำงานก็ได้นะคะตรงนี้เป็นจังหวะแบบ ไพ่จบเป็นไพ่กำลังคิดอยู่อะลองดูอะกำลังแบบไตร่ตรองดูว่าเอายังไงต่อไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีนะคะถ้าอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการที่แบบแอบทำอะไรลับหลังนะจะเป็นตัวคุณหรือว่าคู่ของคุณก็แล้วแต่นะคะแสดงว่ามันมีโอกาสจบลงได้เนาะไพ่เดทเกิดขึ้นเป็นไพ่จบความสัมพันธ์หรือบางที ถ้าคุณอาจจะมีโอกาสแบบนอกใจหรือมีกิ๊กเนี่ยเกิดขึ้นในแวดวงกับคนที่เกี่ยวข้องกับความตายคือทหารตำรวจหมอกู้ภัยกู้ชีพประกันแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าจะแปลเป็น verb นะเป็นกริยาแสดงว่ามันเป็นลักษณะของการจบความสัมพันธ์ที่แบบแอบทำอะไรลับหลังอะนะคะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันถ้ามองตามนี้ขอดูหน่อยถ้าเป็นคนโสดๆเลยก็บอกว่ามีคนที่เข้ามาค่อนข้างจะเยอะเนาะ ไพ่9ดาบเกิดขึ้นตัวเองก็ไม่สบายใจสักเท่าไหร่ที่จะต้องเลือกความสัมพันธ์ในครั้งนี้เพราะว่าเข้าใจว่าเอ้ยมันมีคนเข้ามาค่อนข้างจะเยอะแล้วเหมือนกับบางคนอะที่บอกไปว่าบางคนคุยอยู่แล้วแล้วก็เอ้ยมีคนเข้ามาแต่คนที่มาใหม่เนี่ยมาแรงแซงทางโค้งแล้วก็แบบค่อนข้างจะดีกับคุณเห็นแล้วแบบโปรไฟล์ดีสวยหล่อรวยหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันทำให้คุณรู้สึกว่าปิ๊งคนใหม่มากกว่าคนเก่าแต่ว่าคนเก่าก็คุยมาสักพักแล้วจะทำอย่างไรมันเหมือนกับเป็นลักษณะเนี่ยทำให้คุณเครียดอะ ลังเลเลือกไม่ได้แล้วถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะตรงนี้ Justice เกิดขึ้นอาจจะเป็นลักษณะของการได้ คอมมิตกันจริงจังมั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะแล้วถ้าเป็นคนที่ มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะตรงนี้อาจจะเป็นจังหวะต้องเข้าสังคมต่างคนต่างอยู่แบบห่างๆกันสักพักหนึ่งก็ได้ช่วยได้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ บางคนอยู่ติดกันเกินไปอ่ะ มันต้อง ในทุกๆความสัมพันธ์เนอะมันต้องมีสเปซอ่ะมันต้องมี พื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนอะนะคะ เพราะฉะนั้นแจ้งว่าถึงว่าคุณจะแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันแล้ว24 ชั่วโมงก็แล้วแต่แต่ว่าบางทีคุณก็ควรจะต้องแบบเฮ้ยมีอะไรของคุณทำอ่ะมีพื้นที่ส่วนตัวของคุณหรือว่าจังหวะนี้บางทีอาจจะขออนุญาตแฟนขอไปแบบเจอเพื่อนเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะคะลองดู ถ้าเป็นชายรักชายนะคะตรงนี้อาจจะมีเด็กหนุ่มธาตุไฟเข้ามาเมษสิงห์ธนูนะคะเข้ามาในชีวิตนะก็ลองดูว่าเป็นยังไงเด็กน้อยนะคะค่อนข้างมีเสน่ห์ ทีเดียวตลกโปกฮาแล้วก็ดูอยู่แล้วแบบ มันดูแบบตื่นเต้นอะเร้าใจอะนะคะแล้วก็ถ้าเป็นหญิงรักหญิงนะคะตรงนี้ The Tower เกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ อะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ดีไม่ใช่ไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะจบลงได้นะคะในความสัมพันธ์ต่อจากนี้ แล้วก็ขอดูตรงนี้ engagement อีกแล้วนะคะ ชาววันพุธมีโอกาสจริงจังเนาะบอกไปแล้วว่า your love life is ascending to a higher level of commitment นะคะ น่าจะเป็นลักษณะของการที่เหมือนกับมันต้อง commit แล้วอะความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้เนาะบางคนถ้าเหมือนจะโสดอยู่เนี่ยสถานะโสดเนี่ยโสดแบบมีคนคุยเนาะแล้วมันเหมือนกับจะต้องแบบเลือกแล้วก็ได้ ส่วนสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็เหมือนกับอาจริงจังเราคุยกันเรื่องการแต่งงานมั่นหมายแล้วก็ได้เหมือนกันทำนองนี้นะคะ หรือว่าในความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องการที่จะแบบ confirm อะ commit กันเพิ่มมากขึ้นก็ได้เหมือนกันเนาะโอเคยังไงขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปออกมาให้ขอโปรโมทนิดนึงว่าตัวเองมีโปรโมชั่นของวันวาเลนไทน์นะคะ เป็นดูดวงคู่นะคะ จะเป็นดูเป็นแฟนหรือว่าจะดูอาพาเพื่อนมาดูคู่กันก็ได้นะคะ ตรงนี้ยังไงใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ